เอาละครับผมก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ผมได้เอาตอนแปลฟรีจากทางเพจ kon-dog manga มาอ่านให้ทุกคนฟังทุกคนดูนะครับผมนะ สามารถดูก่อนใครได้ที่เพจนี้เลยนะครับผม ว่าเขาแปลให้ดูนะ ถ้าอยากจะดูต่อแล้วก็ลองไปซื้อตอนมาดูได้นะครับผมนะ เพราะผมก็จะไม่แปลต่อนะฮะเรื่องนี้ <laughs> เออ นักเรียนจูยอน ระวัง เอาปะจะเฮ้ย อุ้ยวายตายกรีด อุ้ยวายตาเถนกูตกลงมาแล้ว โอ้ นี่ฉันจะไปต่างโลกอย่างนั้นเหรอ ไปเฝ้ายมบาลนะสิ ฉันทำพลาดไปตั้งแต่ตอนไหนกันนะ รู้งี้อยู่เฉยๆดีกว่า ฉันทำพลาดไปตั้งแต่ตอนไหนกันนะ จะไปรู้เหรอ ฉันก็แค่อยากใช้ชีวิตแบบคนปกติเท่านั้นเอง การที่ต้องมาจากไปทั้งอย่างนี้นะ เฮ้ เอ๊ะ นี่มัน เฮ้ย ไม่จริง นี่ฉันตายอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แสงอะไรวะ โอ้โห บันทึกชื่อโนจูยอน เด็กชายที่สะพายกระเป๋าใบใหญ่ไว้กับตัวเสมอ เขาเกิดปี 2006 และกำลังจะมีอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์ เขาเป็นเด็กเนิร์ดที่วันๆเอาแต่ดูบักโนทูบ เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ไม่ใช่เรื่องจริงซะหน่อย แล้วนายคิดว่ายังไงเล่า ฮะ เฮ้ย เจ้าคนโง่เขลาเอ้ย นี่เจ้าใช้ความสามารถของตัวเองได้เพียงเท่านั้นเองนะ ฮะ ก็ตอนนั้นฉันยังเด็กอยู่นี่หว่า ถ้าแน่จริงก็เลิกซ่อนตัวแล้วออกมาพูดกับฉันตรงๆได้แล้ว ฉันนี่ลูกชัชชาติเลยนะเว้ย เลิกกวนประสาทกันสักที ชิ งอนแล้วนะ ก็แค่นั้น เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรเนี่ย สมองยักษ์อย่างนั้นเหรอ ข้าได้พบปะกับมนุษย์มานักต่อนักแล้วก็จริง แต่ว่า อะไรวะเนี่ย ข้าไม่เคยเจอมนุษย์คนใดที่สมองทึบอย่างเจ้ามาก่อนเลย
ก็เรียกสั้นๆว่าโง่แหละครับ
<laughs> ตัวเองมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้แท้ๆ แต่ในวันวันหนึ่งเจ้าเอาแต่รื้ออสังหาริมทรัพย์ เชื่อ เฮ้ย รู้สึกเหมือนหัวกำลังจะระเบิดเลยอะ แต่ถึงอย่างนั้นความโง่เขลาของเจ้า
ก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะ
เฮ้ย ซินเดอเรลล่าปะเนี่ย ใช่แล้ว หากเจ้าได้พลังที่สามารถกลืนกินโลกได้ทั้งใบเมื่อไหร่แล้วก็
เย้ย ไอ้สมองนี่พูดมากจริงๆเลยอะ หุบปากนี่เหม็นปาก เฮ้ย ลืมไปไม่มีปากนี่หว่า
ข้าละอยากรู้เหลือเกิน ว่าเจ้าจะทำลายสิ่งใดบ้างเมื่อเดินผ่าน เอาละไอ้หนุ่มน้อย ในเมื่อข้าจะแบ่งพลังให้กับเจ้า ลองทำให้ข้าสนุกดูสิ ชื่อของข้าคือ สตรีม
เป็นเมล็ดพันธุ์สุดท้ายของอิกดาซิล
อุ้ยนี่มันแสงแตะหญ้าเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันคนนะ ทุกคนเราพบผู้รอดชีวิตแล้ว
หลังประสบการณ์แปลกๆนั้นผ่านไปฉันก็รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ หมอบอกว่าฉันไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยถีบฉันกลับบ้านได้
เมื่อกี้นี่มันอะไรกันนะ
แต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ความสามารถของฉันมันประหลาดขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ไม่ได้มีแค่ข้อมูลเสียงอีกแล้ว แต่ฉันมองเห็นวิดีโอได้ด้วย ตั้งแต่ที่ฟื้นในโรงพยาบาล พอลองสังเกตดูแล้วนี่มันก็จะมีวิดีโอไลฟ์คอนเสิร์ตแนวเฮฟวี่เมทัลลอยอยู่ข้างพี่พยาบาลหุ่นเพรียวนี้ และก็มีวิดีโอของไอดอลสาวข้างคุณหมอท่าทางเคร่งขรึม
รักนะคะ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วจ้าฉันก็รักเธอเหมือนกันน่ะ
แต่จะเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
นี่มันฉันคิดว่าเจ้าพวกนี้น่าจะเป็นวิดีโอโปรดในโนทูบของแต่ละคน ชี้ฉันไม่ได้อยากจะรู้อยากเห็นหรอกนะ มองซ้ายมองขวามองซ้าย
เอาละทุกคนวันนี้เรามาจีหอย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จีหอยซ้ายจีหอยขวาจีหอยหน้าจีหอยหลัง
โอ้เฮ้ยฉันคงต้องรื้อโรงเรียนนี้ทิ้งหรืออะไรทำนองนั้นแล้วล่ะมั้งจีหอยบ้าอะไรกันนะ
แหละอาจารย์มาแล้ว
ฉีพักไม่ทันไรอาจารย์ก็มาแล้ว
โฉทุกคนเบาเสียงหน่อยสิ
ทุกคนนั่งประจำที่ด้วย วันนี้จะมีนักเรียนใหม่ย้ายมาห้องเรานะ มินซออาเข้ามาได้
ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ยว้าวว้าวว้าวหวาเธอสวยอย่างกับดาราเนี่ยน่ารักจัง
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ทั้งขาวแน่นเต่งตึงเอ้ยไม่ใช่เรื่องนั้นสิ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นอีกวะเนี่ย